สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 11:47 นาที เรากำลังรอดู Sweet Venom
ใช่
ENHYPEN นะคะทุกคน
ไม่ใส่สีส้ม อันนี้ Steel Monster
ใช่ อันนี้ Orange Flower แต่เราดู
อันนี้ Orange Flower
Sweet Venom จ้ะ
ใช่ <laughs> ไม่มีใครสนใจ
อุ๊ยมึงลงไม่เปิดซับไหม ใช่ใช่ หล่อมาก นิกกี้ เออ นิกกี้อย่าเล่นกับใจพี่สาวแบบนี้ เออ
เออ
เมื่อกี้เจไปเหรอนะ
ใช่ แต่จองวอนอยู่ที่เดิม
จังหวะอยู่ที่เดิม คือแขนแบบ
จริง
เหมือนเดจาวูอะ
จริง
เออ
โอ้มันไม่ให้ดู dance break อ่ะ
จริง นี่ไม่เป็นไรเขาอัด showcase ไปแล้วเมื่อวาน
โอเค
รอ ตอนนี้แขนเราไขว้กันอย่างเงี้ย ชี้คนละคน ขอดูช็อตหนึ่งทุกคนรู้ไหมว่าเราจะเปิดช็อตไหน เมื่อกี้แขนเราห้อยกันอย่างเงี้ย
กูดูคนนี้
กูดูทางนี้ เพราะอะไร อันเนี้ยตาเรายังปรับโฟกัสได้ เพราะว่านิกกี้ไม่ได้ใส่แขนกุดไง
เออ ใช่
ถ้านิกกี้ใส่แขนกุดปุ๊บ คือจะไม่มีการไขว้อย่างนี้ คือจะมุ่งไปตรงกลางเลย
อ๋อถูกถูก
เข้าใจหรือยังว่าทำไมENHYPEN ถึงเข้ายิมกัน
ใช่เข้าใจละ
แต่โซนูก็คือแบบดูโซนู
ใช่ ซอนอูท่อนไออันเนี้ยที่ center อะ
สวัสดีค่ะพี่โซ สวัสดีค่ะ
มึงฮีซึงกำลังเป็นพญานาคอยู่
หยุดอัดหน้าจอก่อนไหม ใช่ โอ้โหนึกถึงตอนในคอนเสิร์ตอะ
โอ้โห
ตายแล้ว ตายแล้วที่เขาไม่มา Fade in Thailand ก็คือเขาไว้ชีวิตเรา
ใช่ไว้ชีวิตเรา
ใช่ ให้เราทำใจก่อนแป๊บนึง ไม่งั้นมันจะแบบ
ใช่
ไม่ไหว
ใช่
ถ้าทุกคนก็อย่าลืมปั่นวิว ปั่นวิว stream โหวตเอาแบบ
ถูก
ทุกอย่างนะคะ
เออว่ะเดี๋ยวต้องเปิดเมลอนละ
ใครสะดวก stream ทางไหน เอาทางนั้น
ใช่ ถ้าสายฟรีก็ YouTube ไปก็ได้
ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปฟังวนๆก่อน แต่แค่นี้ก็หลอนหูเกินไปละ
ถูกจะเปิดวนไปพร้อมๆกับการจกส้มตำ
ถูกต้องนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเรานะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย